ครับวันนี้อาจารย์ก็จะมาสอนเทคนิคการรูดนะครับ การรูดหวยนี่ก็คือง่ายๆครับ การรูดหวยนะครับ นี่มันได้กำไรชัวร์หลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันรูดยังไงอาจารย์หนูได้ยินแต่รูดรูดกับวิ่งเหมือนกันไหมรูดกับวิ่งไม่เหมือนกัน วิ่งคือวิ่งตัวเดียวเช่นเราวิ่งศูนย์นี่มันจะออกอะไรก็ช่างในสามตัวนะมันจะไปอยู่หลักร้อยหลักอะไรก็ช่างเราได้แน่นอน แต่มันจะได้เช่นลงทุนไปหนึ่งร้อยมันจะได้มาสามร้อยถ้าออกบนล่างมันจะได้ประมาณสี่ร้อยคือกำไรลงทุนเยอะแต่กำไรน้อย ส่วนคำว่ารูดนะฮะคำว่ารูดก็คือสมมุติวันนี้ให้รูดศูนย์นะครับ สมมุติวันนี้ให้รูดศูนย์รูดศูนย์ก็ซื้อเลยครับ รูดศูนย์หน่อยนะครับ ก็คือศูนย์ หนึ่งไอ้ศูนย์ ศูนย์จนถึงศูนย์ เก้าครับศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สามอะไรประมาณนี้จนถึงศูนย์ เก้าไปกลับบนล่างด้วยนะครับ มันจะเป็นทั้งหมดสามสิบแปดประตู แต่ถ้าแยกบนแยกล่างก็เป็นแค่สิบเก้าแต่ถ้าไปกลับบนล่างแล้วจะเป็นสามสิบแปดประตู เฮ้ยทำไมมันเยอะจัง มันได้กำไร เช่นรูดศูนย์ไปสิบบาท เราจะลงทุนไปสามร้อยแปดสิบบาท ถูกมานะครับ ถูกมาคือทุกวันนี้บางที่เขาก็จ่ายเก้าสิบ บางที่จ่ายเจ็ดสิบ อ้าวเราเอาคิดราคามาตรฐานคือจ่ายเจ็ดสิบ อ่ะ ถูกมาก็ได้เจ็ดร้อยครับ เราลงทุนตัวละสิบบาทไปสามร้อยแปดสิบลบสามร้อยแปดสิบบาท เหลืออยู่สามร้อยยี่สิบบาทครับ นี่คือกำไร ลงทุนไปสิบบาทถ้ารูดศูนย์นะ นี่คือกำไรคือสามร้อยยี่สิบบาท สามร้อยยี่สิบบาทนี้ค่าแรงขั้นต่ำแล้วนะครับ กินข้าวได้กี่คาบ เราอย่าไปซื้อเยอะ เราถูกทุกวัน เพราะหวยมันมีทุกวัน เราซื้อแค่นี้เพื่อหวังกำไร แต่ถ้าที่ไหนจ่ายเก้าสิบ จะได้กำไรห้าร้อยยี่สิบ คือที่ไหนจ่ายเยอะมันจะได้เยอะกว่าเลย คือห้าร้อยยี่สิบ คือเรารูดแล้วมันจะออกอะไรก็ช่างเราไม่ต้องเจาะ แต่ถ้าใครอยากเจาะก็เจาะหกคู่นี้ให้นะ แต่ความเสี่ยงมันจะเยอะขึ้น แต่ถ้าใครรูดคือชัวร์เหมือนอาจารย์นี่เช่นหวยไทยรูดเก้ารูดเก้าไว้จบเลย ถ้าเราอยากได้เยอะขึ้นเราก็รูดเยอะไปสิ รูดตัวละร้อยหมด สามพันแปดร้อย ถูกมาก็กำไร สามพันสองร้อย อืม ถ้าจ่ายบาทเจ็ดสิบนะที่ไหนเก้าสิบก็กำไรอีกเท่าตัวเลยครับ แต่ถ้ามันมาบนล่างงวดไหนนะ เช่นศูนย์ออกบนออกล่างรอบนั้นนะเราได้คูณสองโอ้โหกำไรเท่าตัว หลายคนบอกว่าทุนน้อย ทุนน้อยก็รูดห้าบาท อืม ทุนน้อยก็รูดห้าบาท รูดห้าบาทหมดไปหนึ่งร้อยเก้าสิบถูกมาได้สามร้อยห้าสิบ ลบหนึ่งร้อยเก้าสิบครับ กำไรหนึ่งร้อยหกสิบเนี่ยคือก็กำไรหนึ่งร้อยหกสิบก็ได้ค่าปลาทูอยู่แค่นั้นครับ ไม่ต้องคิดเยอะ รูดแล้วค่อยมาซื้อตัวที่ชอบ เน้นๆเอาเพิ่มเงินเอาแค่นั้นนะครับ อาจารย์ฝากไว้เป็นแนวทาง นี่คือเทคนิคการรูดนะครับ ขอให้ลูกศิษย์ทุกคนลองนำไปใช้ดูเผื่อจะโชคดีก็ได้ครับ สวัสดีครับ
มาลา ดวงดอกไม้ มาลาดวงดอกไม้มาตั้งไว้เพื่อโบ มาตั้งไว้
กราบสวัสดี เอฟ ซี อาจารย์น๊อตตี้วิวับนอนนอกทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมอาจารย์น๊อตตี้วิวับนอนนอกครับ วันนี้นะครับวันที่เก้านะครับเดือนธันวานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ก็ อย่างที่ทราบกันดีครับ เพจตอนนี้เอาอีกแล้วครับมีแต่จะบล็อกอาจารย์ มีแต่จะบล็อกนะครับ เมื่อคืนโพสต์อะไรไปก็ไม่ได้เตรียมโดนเปิดเพจใหม่ก็แล้ว เพจใหม่เตรียมโดนปิดครับ อืมเพจที่สองจะโดนปิดไวๆนี้เนื่องจาก มีคนกลั่นแกล้งรายงานทุกวันเลย เฟซก็ปัญญาอ่อนครับ ไม่วิเคราะห์ ไม่ตรวจ เขารายงานมึงก็ปิดกดแม่งโคตรเยอะอีกหน่อยอนาคตไม่มีคนเล่นครับผมพูดตามตรง อีกหน่อยไม่มีคนเล่นครับ บอกไว้เลยไม่มีคนเล่น มันบ้า เขาขายเสื้อผ้าอะไรต่างๆก็ไม่ได้ลงอะไรก็ไม่ได้น้องอีกหน่อยไม่มีคนเล่นนะครับ คนก็แกล้งผม ตอนนี้ว่าจะไม่โพสต์ลงเฟซแล้วครับ โพสต์ปั๊บแม่งก็บอก แล้วจะทำอะไรได้อนาคต อ่ะวันนี้เอาฮานอยกันเลยครับ ฮานอยนี่ฟันเก้ารูดเก้าครับ มาติดตามทางช่อง YouTube เอานะครับ แล้วก็เข้ากลุ่มไลน์ไว้เพื่อความปลอดภัย เก้าศูนย์ เก้าห้า เก้าสาม เก้าหนึ่ง เก้าเก้า เก้าหก เก้าศูนย์เก้าห้าเก้าสาม เก้าหนึ่ง เก้าเก้าแล้วก็เก้าหกครับ สามตัวมีเก้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์หก เก้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์หกตัดศูนย์ห้า ศูนย์สาม ศูนย์หกเล่นด้วยนะครับเม็ดเดียวเก้าศูนย์ศูนย์เก้ากันหกศูนย์ไว้ด้วย ขอให้ลูกศิษย์ทุกคนร่ำรวยนะครับ วันนี้อาจารย์มาแบบสีหน้าแบบเซ็งเพจเฟซ เฟซมันก็บล็อกคอมเมนต์บล็อกแชทครับไม่รู้ไปทำอะไรให้มันไม่ได้ทำอะไรเลยไอ้พวกรายงานมึงเด้อมึงเด้อ อืม ไม่อยากให้กูเจอมึงแล้วกันนะครับอ่ะสวัสดีทุกคนครับ ครับสวัสดีครับนะครับอาจารย์มา อาจจะมาแจ้งลูกศิษย์นะครับว่าเนื่องจากเพจอาจารย์โดนปิดตอนนี้นะครับก็เลยจะมาหาวิธีนะครับดูเพจใหม่กันอันนี้ก็เป็นเพจแท้นะครับเพจแท้ชื่อณัฐพงศ์สุภพิษครับเนี่ยจะเขียนว่าผู้มีผู้ติดตามสองล้านกว่าคนนะครับผมก็จะสังเกตตรงนี้ครับมีนามมนต์สปอร์ตมีรูปตรงนี้เป็นรูปเหรียญเป็นรูปเข้าห้อง วี พี ลายนี้เท่านั้นมีรูปอาจารย์กับ บี เอ็ม แล้วก็ อาจะมีจะมียอดไลค์เยอะครับผมจะมีอ่าอรพันธ์ที่ประมวล แท็กมานะครับยอดไลค์จะเยอะเพจนี้ก็โดนแบนอยู่นี่ครับอันนี้เขาเรียกว่า Facebook ทีนี้เพจนะครับเรากดที่ช่องค้นหานะครับกดที่ช่องค้นหาเราพิมพ์เลยนะครับเพจ เพจนี้ก็ได้ครับตำหนักปู่ใหญ่นะครับเนี่ยเราพิมพ์ก่อนเลยว่าตำหนักนะอ่าเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตพิมพ์ก่อน ตำหนัก เนี่ยตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตเราคลิกเลยเนี่ยอันนี้ก็ใช่นะครับอันนี้ก็ใช่นะจะเป็นรูปอาจารย์ใส่ชุดฤาษีนะครับเพจจริงเพจจริงจะมีผู้ติดตาม สามแสนสี่หมื่น นะครับ สามแสนสี่หมื่น คนนะจะเป็นรูปอาจารย์แล้วก็มีเนี่ยมี ไอ ดี ไลน์ มีอันนั้นนู่นนี่เต็มนะครับมี สามแสนสี่หมื่น นะครับแล้วก็คลิกเข้าไปแล้วก็ไปกดตรงนี้ให้เป็นถูกใจให้เป็นสีน้ำเงินถ้าแบบนี้คือใช่แล้วการเปิดให้มันแจ้งเตือนเวลาไลฟ์สดคลิกตรงนี้ครับปุ๊บ ตรงฟีดข่าวตรงนี้ให้เลือกเป็นรายการโปรดนะครับรายการโปรด ตรงโพสต์นี้ก็เป็นมาตรฐานนะครับตรงนี้วิดีโอก็เลือกทั้งหมด นะครับวิดีโอถ่ายทอดสดก็เลือกไปทั้งหมดคลิกเข้าไปมันจะมีให้เลือกนะครับโอเคเนี่ยนี่ก็คือเพจจริงและอีกเพจหนึ่งครับ จะอยู่ในนี้ก็ปักหมุดให้เลื่อนมามาดูในนี้ก็ได้ถ้าหาไม่เจอจะอยู่เนี่ยอาจารย์จะแชร์มาอยู่นี่อยู่นะครับหรือว่าเราพิมพ์เลยครับว่า อาจารย์นะครับอาจารย์เดี๋ยวนะพิมพ์ก่อน อาจารย์เอาเอาเอานะครับแป๊บหนึ่งนะ อาจารย์น๊อตตี้นะครับน๊อตตี้อันนี้คือเพจใหม่นะฝาก ฝากเข้าไปกดติดตามด้วยนะครับน๊อตตี้ อาจารย์ขออนุญาตพิมพ์ก่อนเพราะว่าไม่เห็นนะครับแป๊บหนึ่งนะ พิมพ์ไม่ถนัดนะครับ วิบวับ ตำหนัก หนักปูใหญ่ นะครับเพจใหม่เราพิมพ์อย่างนี้เลยครับ อาจารย์นอตตี้วิบวับแล้วก็เว้นวรรคนะครับตำหนักปู่ใหญ่น็อตนี่ไม้เลขเจ็ดนะครับนอตตี้นะครับแล้วก็กดค้นหาได้เลยครับ ค้นหาปุ๊บนะครับรอเนี่ย เพจใหม่นะครับจะเป็นรูปนี้ครับคนติดตามเพจตอนนี้กดถูกใจเพจก็ หนึ่งจุดห้า หมื่นนี่คือเพจจริงนะครับคลิกเข้าไปเลย คลิกเข้าไปเนี่ยจะเป็นรูปนี้เป็นนางรำรูปปกเอาเอาโอ้ยเดี๋ยวนะ
ใจมโนแจ้งเสด็จได้พบแก่พระผู้มีพระภาคเจ้า
รูปปกทีนี้รูปปกก็จะเป็นรูปนี้ครับเนี่ยเป็นรูปออนอตเสื้อสีขาวๆนะครับ เขียนว่าเพจใหม่แล้วมีคนกดถูกใจอยู่ตอนนี้ เก้าพัน นะครับนี่คือเพจจริงนะครับ เรากดเข้าไปเนี่ย ตรงนี้ต้องกดให้มันเป็นสีน้ำเงินให้ขึ้นว่าถูกใจแล้ว แล้วตรงนี้ก็เลือกเหมือนเดิมครับ ตั้งค่าเป็นรายการโปรดเหมือนเดิม แล้วก็เลือกตรงนี้เป็นทั้งหมดเหมือนเดิมนะครับ เลือกเลือกเหมือนเดิมนะ แค่นี้ก็ถูกต้องแล้วนะครับ ฝากเพจใหม่ด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ตอนนี้ผู้ติดตาม สองหมื่นแปดพัน คนนะเพจใหม่ เพราะเพจเก่าเราร่วงแล้ว อาจารย์ร้องไห้ทั้งคืนเลย สวัสดีครับ
ดอกเพียบวนนั่นละนา สารเท้า พอผู้พี่ตนไทยละทานพระโคดม ทนอ พอผู้ทรงองค์แก้วมานีนินลูกประเสริฐ เสด็จมาอยู่กำทั้งวัดผู้ต้องมอน องค์พ่อมาโพดไผ่ทั้งลูกหลานอยู่แทนอ ให้องค์พ่อหับหูสิโบสาพ่อสุยาม แทนอ โอนอท่านเอ๋ยโอเดท่านผู้ฟังเอ๋ย ขั้นได้ยินเสียงลำหองลำเห่าลูกหลานเฮาถวยถวายดี ผ้ากะลำไหลหลายถวยไทยแด่องค์พอ สิบลำไม่สาวลำไม่มีปั่นห้างไม่ดู สีบคนโซสาวคนโซมีป่านพอหมจะเล่น
ครับเรามาร่วมขอขมากรรมกันครับเมื่อกี้มีสายเข้านะครับ การขอขมากรรมคือการลดกรรมการตัดกรรมใครไม่เคยถูกหวยใครดวงไม่ดีมาร่วมกันขอขมากรรมฟรีๆได้ที่ ตรงนี้ครับอ่ะตั้งนะโมพร้อมกันสามจบครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะท่องตามนะครับกายกัมมัง
กายกัมมัง
วจีกัมมัง
วจีกัมมัง
มโนกัมมัง
มโนกัมมัง
สันจิตจะกัมมัง
สันติจกัมมัง
อสันจิตจะกัมมัง
อสันติจกัมมัง
ขมันตุเม
พระมันตุเม
อโหสิกัมมัง
อโหสิกัมมัง
ภวตุเม
ภวตุเม
กรรมใดๆ
กรรมใดๆ
ไม่ว่าจะเป็น
ไม่ว่าจะเป็น
กายกรรม
กายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด
ได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด
ทั้งโดยตั้งใจก็ดี
ทั้งโดยตั้งใจก็ดี
ไม่ได้ตั้งใจก็ดี
ไม่ได้ตั้งใจก็ดี
ในภพชาติใดก็ตาม
ในภพชาติใดก็ตาม
ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
จงโปรดยกโทษ
จงโปรดยกโทษ
ให้เป็นอโหสิกรรม
ให้เป็นอโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
อย่าได้จองเวรจองกรรม
อย่าได้จองเวรจองกรรม
ต่อกันอีกเลย
ต่อกันอีกเลย
แม้แต่กรรมใด
แม้แต่กรรมใด
ที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม
ที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม
ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น
ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น
ยกถวายพระพุทธเจ้า
ยกถวายพระพุทธเจ้า
เป็นอภัยทาน
เป็นอภัยทาน
ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้น
ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้น
กลับมีเมตตาจิต
กลับมีเมตตาจิต
คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า
คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า
เพื่อจะได้
เพื่อจะได้
ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป
ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป
ด้วยอานิสงส์
ด้วยอานิสงส์
แห่งอภัยทานนี้
แห่งอภัยทานนี้
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
พร้อมทั้งครอบครัว
พร้อมทั้งครอบครัว
ตลอดจน
ตลอดจน
วงศาคณาญาติ
วงศาคณาญาติ
ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า
ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า
พ้นจาก
พ้นจาก
ความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ
ความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ
ความทุกข์อย่าได้ใกล้
ความทุกข์อย่าได้ใกล้
ความเจ็บไข้อย่าได้มี
ความเจ็บไข้อย่าได้มี
ขอให้มีความสุข
ขอให้มีความสุข
สวัสดีมีชัย
สวัสดีมีชัย
เสนียดจันไร
เสนียดจันไร
และอุปัทวันตรายทั้งหลาย
และอุปัทวันตรายทั้งหลาย
จงเสื่อมสิ้นหายไป
จงเสื่อมสิ้นหายไป
นึกคิดปรารถนาสิ่งใด
นึกคิดปรารถนาสิ่งใด
ที่เป็นไปโดยชอบ
ที่เป็นไปโดยชอบ
ประกอบด้วยธรรม
ประกอบด้วยธรรม
ขอให้สิ่งนั้น
ขอให้สิ่งนั้น
จงพลันสำเร็จ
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 เทิน
เท
นิพพานังิปัจจโยโหตุสาธุสาธุสาธุ
น
นะครับก็จบลงไปแล้วสำหรับบทขอขมากรรมนะครับใครที่ดวงไม่ดีรู้ตัวว่าทำอะไรก็ไม่เคยถูกหวยมิตรสุยนะครับซื้อเลขกับบ่ถือการงานการเงินกับบ่ดีนะครับได้มาเท่าใดก็ใส่ไปเมิดนะครับก็ให้เขามาร่วมกันขอขมากรรมกับอาจารย์น๊อตตี้วิบวับนอนนอกได้ฟรีนะครับนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับยูทูบเบอร์น็อตคนนี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลาลูกศิษย์ทุกคนไปเจอกันตอนเย็นขอให้เป็นเศรษฐีนะครับอย่าลืมติดเลขรถอาจารย์ไว้ด้วยนะครับวันนี้ขอลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ